สวัสดีค่ะ วันนี้เอออนทัวร์จะพามาเที่ยววัดล่องหุ่นกัน อยากบอกนะว่าสวยมากมาดูกัน เป็นไงล่ะ อันนี้เพิ่งสร้างใหม่นะ สวยมากเลย ใช่ไหมใช่ไหม มีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาเที่ยวประเทศไทยด้วย อยากเห็นแบบนี้ สวยสวยสวย เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน Two, three.
你拍到吗？
Thank you. มีน้ำตกด้วยนะ น้ำตกที่ซ่ามากเลย ตกเย็นสบาย ปิดปากนะคะ ปิดปาก อันนี้ปิดปากของแท้ เมื่อกี้ปิดจมูก นั่งสมาธิ สวยไหมครับ สวยมากเลย แม่